มห้า ก็ขาดนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรขาด เพราะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ นะ เรียกว่าศิษย์ดีต้องมีครู งูดีต้องมีพิษ แต่งูไม่ดีแสดงว่าไม่มีพิษ แต่ทีนี้พิษในที่นี้ก็คือความรู้ครับความรู้ ได้เกิดมาแล้วได้ความรู้เองนะครับ มันมีครูหลายครู ทุกวันนี้ก็มีครู Google ครู ChatGPT นะ จี พี ที ครู เอ ไอ นะ แล้วก็ครูเกม นะ ทุกวันนี้ครูเกมนี่ อาจารย์บุญทันพูดเมื่อสักครู่ เกมถ้าเล่นดีก็ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเล่นไม่ดีก็ เสียเวลา นะ สมัยอาจารย์เป็นสามเณรก็เป็นเกมกดเล็กๆมีเพื่อนติด นะเป็นเกมที่เป็นเคยอะไรเกมต่อต่อแท่งอะไรไม่รู้สมัยนั้น ติดเหมือนกัน นะแต่เวลาเรียนเขาก็เรียนนะครับ เขามาเล่นเฉพาะช่วงที่ เขา มีเวลาว่างเขากดเล่นแต่ถึงเวลาเรียนเขาเก็บ แต่บางทีบางครั้งเราก็เล่นประเจิดประเจ้อ เล่นเหมือนคฤหัสถ์เนี่ยเวลาโยมเดินมาก็กดอยู่นั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นก็เล่นเล่นในที่มิดชิด นะ เล่นในที่ปลอดภัย นะเล่นก็เล่นได้แต่เล่นให้เป็นเวลา เวลาเรียนก็คือเวลาเรียนเวลาเล่นก็คือเวลาเล่น เรียกว่ารู้จักแบ่งเวลา คนเราถ้ารู้จักแบ่งเวลาได้เหมือนอาจารย์บุญทันพูดนั่นแหละ คนเดียวก็จัดเสร็จ นะเราเหมือนกันนะครับถ้ารู้จักแบ่งเวลามสามก็ง่ายมหกก็ง่าย จบง่าย แต่ที่จบยากเพราะอะไรครับจัดเวลาไม่เป็น ทำไมอาจารย์เรียนจบเยอะอาจารย์ก็จัดเวลา วันนี้ก็เมื่อวานอาจารย์บุญทันเอาใบปริญญาใบที่แปดมาให้ ปริญญาตรี นะก็บอกว่าเป็นใบรับรองการจบ นะก็ทำไมเรียนได้ก็ใช้เวลานั่นแหละแบ่งเวลา มหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัย ที่คนเข้าง่ายจบยาก แต่มาทำไมอาจารย์จบตั้งเจ็ดแปดใบ แสดงว่าเราจัดเวลาได้อ่านเวลาได้อ่าน หนังสือได้ เราแค่มาเรียนแค่นี้ไม่จบมสามไม่จบมหกไปทำอะไรได้ ใช่ไหม เมื่อวานก็อาจารย์ไปทำนาอยู่เห็นเนนแต่ก็ไม่รู้เนนสองรูปคนไหนหรอกสองรูป เดินไปแถวนั้นแหละเดินตะโกนถามเนนมาทำอะไรแต่มันเก็บดอกไม้เออเก็บไป อาจารย์ไม่ได้ทำหรอกอาจารย์ไปดูเขา ก็ทำได้นะ เขาให้บริหารจัดการเรื่องนาอาจารย์ก็บริหารได้ นะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจทำหรอกผู้ใหญ่บ้านเขามอบให้อาจารย์เสามอบให้ บอกว่าอาจารย์สมรักมีศักยภาพ นิมนต์จัดการนาวัด แต่ก็ไปจัดการให้ตอนนี้ก็ดำนาเรียบร้อยหมดแล้ว ประกาศวันพระใครมีกล้ามาถวายโยมมาถวายตรึมห้าสิบกว่ามัด ใครมีแรงก็โยมไปช่วยดำนองมาตรึมเกือบสิบคน วันเดียวเรียบร้อยไม่ต้องจ่ายวันละสามร้อย จ่ายลอตเตอรี่หนึ่งใบ <laughs> เออ นี่ในการบริหารจัดการ เราจะให้เขาทำฟรีก็ไม่เป็นไรก็เลยบอกว่าใครมา ดำให้หกล้าน ใครจะไม่มา <laughs> ซื้อเอาเองนะไหม แต่ก็จ่ายให้เขาไปละร้อยเออ ก็ไม่มีอะไรหรอกเขามาด้วยใจแหละแล้วก็ไม่ได้บอกนะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยบริหารจัดการได้ นะ ในเรื่องของการเรียน ถึงเราจะมีน้อยแต่เราก็ทำให้ตัวเองมีคุณภาพ ปัจจุบันนี้เขาบอกว่าเรียนด้วยตัวเองก็ได้ นะ เหมือนกับรุ่นพี่ของเราที่จบม หก ปีที่แล้ว รูปเดียวแต่แสดงศักยภาพ ได้ที่หนึ่งวิทยาศาสตร์ระดับเขต ได้วุฒิบัตรอาจารย์บุญพันธ์ไปรับมาเลย แล้วก็นักเรียนหลายรูปนะโดยเฉพาะจะมีแต่ม หก ก็มีรูปเดียวไงแต่เขาเก่งก็คนเดียวถ้าก็ได้คะแนนก็ได้ที่หนึ่งเลยนะ ในเขตนะ แสดงว่าได้ เขาก็ประกาศว่าทำไมปริยัติปัญสีมันได้ที่หนึ่งวิทยาศาสตร์ได้ยังไง <laughs> คือสอนดีบางรูป <laughs> วิชาอื่นก็ได้นะจะได้เรียน ระดับสองระดับสาม นะอันนี้เพราะฉะนั้น วันครูวันนี้ก็มีความหมายนะที่อาจารย์ท่านพระอาจารย์มหาเจริญสุขท่านพูดไป เรื่องของความอดทน เรื่องของข้าวตอกเนี่ยบ่งบอกถึงความอดทน ดอกเข็มบ่งบอกถึงสติปัญญา แล้วก็หญ้าแพรกบ่งบอกถึงไปอยู่ที่ไหนก็งอกที่นั่น นะ ข้าวตอกก็บ่งบอกถึงต้องคั่วก่อนถึงจะดี ถ้าคั่วอยู่ใน กระทะก็จะอร่อยจะดีเอาไปประกอบอาหารได้แต่ถ้าคั่วแล้วแตก ลงไปข้างนอกแสดงว่า โดน ไก่จิกกินบ้างอะไรบ้างคนเดินเหยียบบ้างนะ เพราะฉะนั้นเรามีศักยภาพทุกรูปนะครับอย่าไปคิดว่าเราไม่มี เหมือนม สี่ ใช่ไหมลูก ไม่อยากบอกชื่ออาจารย์ให้เขียน ให้ตอบก็ไม่ตอบนะ เวลาเรียนกับอาจารย์นะตอบไม่ต้องกลัวผิด ตอบเลย นะ ตอบอะไรก็ตอบมาอาจารย์ฟังได้หมดแต่อาจารย์ไม่บอกว่าผิดนะ แต่อาจารย์จะสรุปให้ฟัง ว่าจะตอบแบบนี้แบบนี้ เพราะอะไรครับ บางครั้งบางทีเนี่ยเราไม่เคยแสดงความคิดเห็น กลัวว่าผิดนะความกลัวมันมีอยู่ พูดไปอาจารย์ว่าอย่างนั้นอาจารย์ว่าอย่างนี้อาจารย์ไม่เคยว่านะครับ ขอให้แสดงความคิดเห็นออกมานะเขียนแบบไหนก็ว่ามาเขียนมา แต่สุดท้ายเราก็มาสรุปให้เห็นว่าเอออันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่ นะตอบผิดตอบถูกเรื่องปกติ คนเรามีทั้งผิดและถูก มันก็ต้องมีผิดบ้างแต่เมื่อเราผิดแล้วเรารู้ว่าผิด เราก็มาแก้ไขให้มันถูกนะ เหมือนกับคนที่เข้าคุกบางครั้งก็ไม่อยากเข้าหรอก บางคนก็ มัน ตกกระไดพลอยโจรจำเป็นต้องเข้าอ่ะใช่ไหม พอเข้าแล้วก็ไปรู้แล้วก็ไม่อยากเข้าไปอีกก็ออกมาก็ไม่อยากเข้า อันนี้เหมือนกันนะครับการศึกษาเราก็เช่นเดียวกันนะครับ อยากให้พ่อแม่สบายอยากให้พ่อแม่ภูมิใจ แค่มานั่งในห้องทำตามครูสั่ง หรือปฏิบัติตามครูบอก นะไม่ออกนอกห้องปฏิบัติสอบทุกครั้ง จะไปไหนครับมสามไม่ไป แต่ถ้าเมื่อไรที่ครูสั่งก็เงียบครูให้เข้าห้องก็หายมสามก็ริบหรี่มหกก็ริบหรี่ใช่ไหม นะหลายรูปก็ไม่จบก็เพราะแบบนี้นะ เรียนเก่งไม่เก่งไม่เป็นไรเข้าห้องฟังครูบาอาจารย์แล้วก็ทำตามครูบาอาจารย์ ผิดก็ไม่ว่าถูกก็ดี ให้จงหมด โรงเรียนแห่งนี้เปิดโอกาสให้ทุกรูปนะครับในการเรียนการสอน การปฏิบัติ เพราะฉะนั้นในโอกาสวันครูวันนี้นะครับพระอาจารย์ก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใด ขออ้างถึงพระบรมครูคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครู ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก นะก็เป็นแนวทางให้เราได้ศึกษา ขอบุญบารมีของท่านนั้นจงมาลงบันดลบันดาลประทานพรให้กับลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ในการครั้งนี้นั้นจงโชคดีมีชัยปลอดภัยอายุยืนตลอดปีตลอดไปคิดหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมและไฟขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จตลอดทุกทิพาราตรีกาลด้วยเทอญ
สา สาธุ
ธุ นิมนต์คุกเข่าขึ้นกราบสามครั้งนะครับถือว่าได้กราบครูบาอาจารย์
พิธีไหว้ครู ของ
ที่ได้ให้แนวทางข้อคิดธรรมะการดำเนินชีวิตถ้าท่านอยากจะจบอยู่ที่ท่านวางแผนนะครับท่านอาจารย์ว่าถ้าจัดสรรเวลาเป็นรู้จักวางแผนเป็นก็จบครับเอากราบ
โรงเรียนพระ ปริยัติธรรม พันศรีวิทยาครับ
กราบ กราบ
ท่านพระอาจารย์
นิมนต์นั่งพับเพียบเวลายังเหลือนะครับ
สมรักญาณธีโรด็อกเตอร์นะครับ
นิมนต์ท่านพระอาจารย์สุรเดชเด้อลูกต่อไปจะได้กล่าวหน่อยตั้งแต่เปิดเทอมยังไม่เจออาจารย์สุรเดชเลยนะได้พบอาจารย์สุรเดชหน่อย เอาท่านอาจารย์เสาอาจารย์อาจารย์เสาเสียใจเจ้าสำนักตก ไม่ได้เป็นเจ้าสำนักอดรับเงินนิตยภัตนะครับทำให้แต่วัดอื่นได้แต่วัดตนเองตกนี่ก็เขาอาจจะเยาะเย้ยเอา นิมนต์ท่านพระอาจารย์เสาก่อนนะครับได้ให้โอวาทนะครับก็มีเวลาอีกอยู่สักเล็กน้อยอาจารย์เสา ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดพันศรีแล้วก็ดำรงตำแหน่งผู้จัดการโรงเรียนพระปริยัติธรรมพันศรีวิทยาโดยตำแหน่งและก็เป็นเจ้าสำนักที่อาภัพที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ครับกราบนิมนต์ให้โอวาทและให้แนวทางต่อไปครับกราบนิมนต์ครับผม
โอ้โหเล่นเผากันต่อหน้าต่อตา เผาจับตัวยังไม่พอ เผาจันเสาอีกอ้าวยืนตรงๆครับ
โอ้สาธุ
ก็ เบื้องต้นก็นะครับขอ ถวายความเคารพครูบาอาจารย์นะทุกรูปนะที่ท่านพระอาจารย์สมรักนะท่านพระอาจารย์บุญทันท่านพระอาจารย์สุรเดช แล้วก็ท่านพระอาจารย์สำเริงนะครับอันนี้เป็นเพื่อนเรียนปริญญาโทด้วยกันครับเอามือลงครับนะ แล้วก็สวัสดีพวกเรานะ ยุคนี้พระเณรกำลังจะสูญพันธุ์นะครับนะ ทำไมจึงว่าสูญพันธุ์ครับนะ เพราะอะไรครับเนี่ยผู้ชายไม่น้อยนะแต่ที่เหลือก็ไปเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยบ้างครับเนี่ย บางพวกก็ไปเป็นอะไรครับติดยาบ้างติดคุกติดตารางบ้างครับเนี่ย จะมาบวชเนี่ยเหลือน้อยนะทำไมจึงว่าเหลือน้อยครับก็เพื่อจะมาบวชได้ก็ถือว่าหายากนะเพราะฉะนั้นเลย เหลือพวกเรานะเบื้องต้นก็อนุโมทนาสาธุนะครับอาจารย์ตัวนี่บวชก็สึกนะอาจารย์ทองใหญ่นี่ก็บวชก็สึกนะครับเนี่ยอาจารย์สมเด็จนี่ประโยคหกนี่บวชก็สึกนะครับเนี่ย แสดงว่านี่พระเณรนี่เหลือน้อยแล้วครับเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจ ตั้งจิตตั้งใจนะครับเอายืดตัวตรงๆครับในยุคปัจจุบันนี้ <coughs> คนที่ เมื่อกี้ปฏิบัติท่านจำทันนะครับนะบางคนที่นะคนที่ จะ ประสบผลสำเร็จได้ในยุคปัจจุบันท่านว่าต้องมีสามคุณสมบัติด้วยกันนะครับท่านจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้นะครับไปทำงานที่ไหนก็ได้ไปอยู่เขมรก็ไม่โดนตู้ตายนะครับในที่ประเทศท่านก็มีสติปัญญาออกนะครับเข้าออกได้หนึ่งท่านต้องมีอะไรครับท่านว่าในยุคนี้ต้องมีปริญญาตรีหนึ่งใบครับจบอะไรเอาปริญญาสาขาใดก็ได้ จากท่านประธานจะเป็นปลัดอำเภอ เรียนสาขาใดครับจะเป็นปลัดอำเภอได้ท่านประธาน รัฐศาสตร์ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ นิติศาสตร์เป็นได้ไหมครับ ได้นะจบรัฐศาสตร์โคจรเป็นได้ไหมครับโคจรได้รามนี่ได้ใช่ไหมครับอ่าโอเคครับปีสองมาได้แล้วนะเรียนรามอาจารย์มาสเตท่านจบรามนะครับอาจารย์สำนักจบรามรัฐศาสตร์นะครับตอนนี้ก็ต่อนิติศาสตร์เนี่ยไปสอบเป็นปลัดอำเภอได้นะครับเนี่ยตอนนี้ก็เป็นพระปลัดไปก่อนนะครับเนี่ย พระปลัดตอนนี้กฎหมายไม่ให้แล้วนะครับนี่พระปลัดเนี่ยของเจ้าอำเภอนี่ไม่ให้แล้วนะครับเนี่ยเจ้าคุณได้ฟังไม่ได้ฟังครับเนี่ยยังไม่ได้วินิจฉัยนะนี่ต้องหาปริญญาตรีมาได้หนึ่งใบครับเพราะปริญญาตรีจะสอน นะครับเนี่ยทุกวิชาพื้นฐานวิชากฎหมายก็รู้วิชาสังคมก็รู้นะครับเศรษฐศาสตร์นี่ก็รู้เนี่ยนะครับไม่เราเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยจะไปรู้ว่าเศรษฐศาสตร์ระดับเนี่ยภาคนะครับเศรษฐศาสตร์มหาภาคเศรษฐศาสตร์จุลภาคอะไรแบบนี้ครับรู้ครับรู้เบื้องต้นปริญญาตรีทุกสาขาวิชานะครับในการศึกษาเราเรียนก็จะจะได้มีพื้นฐานเสร็จแล้วท่านจะไปต่ออะไรก็เป็นเรื่องของท่านเนี่ยครับหาปริญญาตรีมาให้ได้หนึ่งใบเสร็จแล้วท่านจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้สองปริญญาตรีก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จครับบางคนจบปริญญาตรีมาก็เมาเอ๋ครับไม่ได้ทำงานตกงานก็มีแสดงว่าต้องมีอะไรครับต้องมีนะครับต้องเก่งภาษาอย่างนี้ภาษาปัจจุบันนี่ในโทรศัพท์เรามีภาษาอะไรนะครับ ภาษาอะไรครับ ภาษาอังกฤษนะครับเขมรใช้ได้ไหมครับได้ลาวได้ไหมครับได้แต่มันไม่เป็นภาษาสากลภาษาสากลมีอยู่สามสี่ภาษาครับหนึ่งภาษาอังกฤษสองภาษาจีนนะครับเนี่ย สามภาษาอะไรครับ ภาษาคนครับเนี่ย ก็พูดไปได้ภาษาได้พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องนะครับก็ลำบากเหมือนกันครับเนี่ยหนึ่งภาษาอังกฤษครับเนี่ยเครื่องโทรศัพท์ท่านนี่รู้เลยครับว่าภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับพอเข้าโปรแกรมนี้ครับเข้าแอปนี้เนี่ยมันชื่อแอปอะไรครับเนี่ยครับแอปจะให้ไปกดตรงไหนตั้งติดตั้งแอปยังไงครับโทรศัพท์เปิดปิดยังไงนะครับก็ต้องได้ภาษาครับภาษาจะทำยังไงอย่างนี้สะดวกนะครับรุ่นพระอาจารย์นี่กว่าที่จะไปฟังภาษาอังกฤษออกนี่ต้องทำยังไงครับไปเทปจะมีเทปแล้วก็มีสคริปต์นะครับก็ไปกดเสร็จก็ฟังถ้าฟังไม่ออกก็รีกลับคืนครับแก๊กรีกลับคืนปื๊ดทำไมฟังกลับไปฟังจนฟังออกครับจึงจะฟังออกไปเลยฟังจนว่าเราหลับตาฟังไปนี้รู้ทุกคำในกระดาษในนี้ที่ฟังออกนี่แต่ภาษาอังกฤษของเรานี่สะดวกครับเปิดแค่เพียงแค่ Google ว่าฝึกฟังภาษาอังกฤษขึ้นมาเพียบเลยครับในในมีตั้งสคริปต์ให้ก็ทำฟังใส่หูฟังฟังไปครับนี่เพราะฉะนั้นก็หนึ่งกับสองเก่งภาษาครับนี่ภาษาเราจะเอาภาษาอะไรครับนี่ภาษาจีนก็ก็มีเรียนอย่างนี้ออนไลน์ก็สามารถเปิดขึ้นเลยครับเองคนไทยสอนภาษา จีนนะครับแต่ต่อไปนี่ก็บางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องเรียนภาษาต่อไปมันจะมีแอปภาษาครับเนี่ยจากมีโทรศัพท์คนละเครื่องครับเนี่ยในนี้พูดอันนี้อันนี้มีแล้วครับมีหลายแอปแล้วเนี่ยครับพูดภาษาอะไรครับ เนี่ยในนี้พูดภาษาไทยแปลไปเป็นภาษา อังกฤษพูดภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยอาจารย์ไป ศรีลังกาครับเนี่ยพูดภาษาไทยใช้แอปแปลเป็นภาษาศรีลังกาเนี่ยครับเนี่ย นะครับนมัสเต เอามาเก็บนี่ครับนี่ครับมันพูดแปลให้เลยครับฟังรู้เรื่องครับพออาจารย์ทดสอบแล้วนั่นตัวสองตัวตัวครับนี่ครับเนี่ยคนศรีลังกาฟังรู้เรื่องครับว่าเราพูดภาษาไทยให้แอปมันแปลเป็นภาษาศรีลังกาได้เนี่ยครับอย่างนี้ต่อก่อนเด็กก็ต้องเรียนไปครับเด็กก็จะรู้ว่าถูกผิดบางทีแอปมันมั่วก็มีครับเด็กแอปเออก็มีเยอะเพราะฉะนั้นก็ พูดจริงไม่ได้พูดเล่นครับเด็กมันก็มันจะต้องมันก็ต้องมันก็ต้องรู้ว่าใช้แอปไหนครับมันมีหลายแอปเนี่ยนี่ครับหลายบริษัทผลิตขึ้นมาเพราะฉะนั้นต้องใช้แอปที่ถูกต้องนี่เพราะฉะนั้นก็ต้องเก่งภาษานะครับอย่างที่สามก็คืออะไรครับเนี่ย นอกจากมีวิชาแล้วก็สุดท้ายก็คือมี จรณะมีความประพฤตินะครับเนี่ย โบราณท่านบอกว่านะครับความประพฤติที่จะ ทำให้คนประสบสำเร็จในทางพุทธศาสนาเราดีนะครับคุณธรรมที่จะทำให้คนประสบสำเร็จนี่เรียกว่าอะไรครับ ถูกไหมตอบได้ประธาน ธรรมะที่ทำให้คนไปสู่ความสำเร็จได้ เรียนสำเร็จเรียนจบทำงานสำเร็จคือธรรมะข้อไหนครับ ประธาน
อิดอิด
ทำเองนะครับยึดทำเองนะครับ
อิด อิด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 
ประกาศยึดนะครับเนี่ย ธรรมะข้อไหนครับ
อิดอิด
ประธาน ไม่ได้ทุกคนยืนครับโชว์ครับนี่ครับนี่ได้ดูไปทำเองนี่ครับเนี่ยครับนี่ดูไปทำเองแต่ชัดเจนธรรมะที่ทำให้คนประสบสำเร็จได้ข้อไหนครับอยู่ในหลักสูตรระดับชั้นตรีหมวดสี่ครับอะไรครับ
อิดอิด
ฮะ อะไรครับ อิทธิบาทสี่โอ้โหสาธุให้ท่านประธานครับสาธุนี่เรียกว่าอิทธิบาทสี่นี่เป็นคุณธรรมในการทำงานเรื่องครูบาอาจารย์เราทุกรูปนะครับที่มาสอนเราไม่ว่าท่านอาจารย์ มหาเจริญสุขท่านอาจารย์สมรักนะท่านอาจารย์บุญทันพระอาจารย์สมเด็จครูบาอาจารย์ทั้งหลายมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญคืออะไรครับเอาใจใส่ในการทำงานและไม่ทอดทิ้งภาระงานเห็นไหมครับทำอะไรทำให้สำเร็จไม่ทำครึ่งครึ่งกลางจึงจะประสบความสำเร็จอย่างจะสาธิตไปนะครับเนี่ยเอาแค่ต้นหมูมาตั้งธูปเทียนไม่ตั้งจุดได้ไหมครับ
หลับแล้ว
ไม่ได้แสดงว่าทำครึ่งครึ่งกลางครับนี่เอาโต๊ะมาตั้งครับเนี่ยแต่ไม่มีเอาเก้าอี้มาตั้งครับแต่ ไม่มีโต๊ะเขียนครับเอาน้ำปานะมาเสิร์ฟฉันได้ไหมครับนี่เอาแต่น้ำมาไม่มีเอาแก้วมาด้วยฉันได้ไหมครับดูว่าทำครึ่งๆกลางๆเพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นคุณสมบัติของคนที่จะทำให้ประสบผลสำเร็จเรียกว่าอะไรครับทำงานเป็นเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เราได้มาศึกษาเรียนรู้นะครับโรงเรียนเราแม้จะเป็นโรงเรียนเดียวที่ไม่ได้อยู่ในอำเภอนะครับทุกโรงเรียนอยู่ในอำเภอนะรัตนบุรีรัตนภาคนี่อยู่ในอำเภอรัตนะท่าตูมอยู่วัดไหนครับท่าตูม อยู่วัดโพนะครับสังขะอยู่วัดไหนครับ โพธารามเห็นไหมครับนี่มีวัดไหนครับเนี่ยอยู่ในเมืองครับในอำเภอเมืองมีวัดอะไรครับ วัดกลางวัดสระรอยวัดจุมพลเห็นไหมครับนี่เจ้าพระมีไหมครับเจ้าพระ มีวัดเจ้าพระนะครับอยู่ในเมืองทั้งหมดครับมีโรงเรียนเดียวอยู่ในซอกดาวบ้านนอกครับคือโรงเรียนบ้านปันศรีครับอาจารย์เสด็จท่านอยู่ในเมืองครับเนี่ยเห็นไหมนะครับเห็นไหมนี่ครับ อย่างมีเน้นเน้นเน้นไหนอยู่ในเมืองครับมีไหมครับนี่นี่เพราะฉะนั้นก็ เหตุที่นะครับตั้งโรงเรียนอยู่นี้นะครับเอาโรงเรียนที่ตั้งบัญชีเพราะนะครับมี ชาวบ้านสี่หมู่ครับที่มาคุ้มวัดพันศรีอยู่ในตลาดอาจจะมีหลายวัดนะครับมีแค่คุ้มเดียวแต่นี่มีสี่หมู่โยมเลี้ยงได้ครับมีพันศรีป่ายาวโคกเจริญแล้วก็ไซสวายนี่สี่หมู่เวลาบิณฑบาตนะครับแต่ก่อนในบิณฑบาตยาวนะครับนี่นี่ครับเอารถไปบิณฑบาตถนนครับนี่บิณฑบาตสี่หมู่ทีนี้ก็เป็นหกสายนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะโจมดูแลคุ้มครองก็ให้การสนับสนุนเต็มที่นะครับเราเรียนเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันนี้พศใดครับ หกสิบแปด กี่ปีครับกี่ปีแล้วครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลบ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กี่ปีแล้วครับ กี่ปีครับ ฮะ สามสิบอะไรครับ กี่ปีครับ สามสิบสามปีแล้วครับนี่ถ้าเป็นคนนี่แกเรียกครับ เฮ้ย ครับกำลังเป็นหนุ่มครับนี่เห็นไหมครับ
วัยวัยกำลังทำงาน
นะครับ ถือว่าอยู่ในวัยกลางคนครับกำลังหนุ่มเพราะฉะนั้นก็รุ่นที่ผ่านมาเขาก็เรียนแล้วก็จบไปเป็นข้าราชการไปเป็นครูเป็นทหารตำรวจมีนะครับทุกรุ่นเนี่ยแล้วก็รุ่นเราก็นะครับขอให้เรียนจบมีโอกาสได้ต่อมสามก็ต่อมหกมหกมีโอกาสได้ต่อปริญญาตรีนะครับปริญญาตรีก็มีหลายที่หลายแห่งนะครับมีบจรเราก็ได้มปรก็ได้เป็นของมหาลัยสงฆ์หรือจะไปรามสุโขทัยนี่ก็ได้เปิดโอกาสให้ประเด็นเรียนขอให้แต่อะไรครับเราแสวงหาและก็ตั้งใจเรียนให้จบก็จะได้ประโยชน์นะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ในวันไหว้ครูนะครับแล้วก็เรื่องเดิมนี่ที่อยากฝากก็คืออะไรครับเนี่ยเรื่องแบบ เรื่องคำพูดคำจาคืออาจารย์นี่เป็นพระเณรบ้านนอกเรียบร้อยนะครับไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยลดโทนแต่พอได้เห็นเณรอะไรครับเห็นเด็กก็ตามเปิดไป ไปอบรมเด็กที่โรงเรียน โรงเรียนอยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่กรุงเทพโรงเรียนอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ยพอไปเห็นเด็กนะครับปหนึ่งปสองมันเรียกไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้สัตว์โอ้โหพระอาจารย์เนี่ยโอ้โห หมั่นไส้เลย